ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ถึงเวลาแห่งการรีวิว unit มหาเทพ Toilet Man ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า โรบัค คนซื้อเงินหายคนขายรวย ไม่ใช่ คลิปนี้เราจะไปรีวิว unit ตัวนี้กันนะครับผมเพื่อนๆก่อนที่ทุกคนจะกดซื้อนั้นกรุณาดูคลิปนี้ก่อนนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลของเงินในกระเป๋าท่านเองนะครับ ว่ามันจะคุ้มค่าแก่การเติมหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้ Toilet Man Exclusive ประเภท เอ โอ อี ครับ damage เริ่มต้น แปดพันห้าร้อย อัพ max แสนสองครับรัศมีการโจมตี สี่สิบห้า อัพ max หกสิบ cooldown หนึ่งวิ อัพ max ก็ หนึ่ง วิ และมี ดี พี เอส อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย อัพ max แสนสองนะครับผมรูปแบบของเขาเนี่ยในส่วนของ status ย้ำนะครับว่านับเฉพาะ status อย่างเดียวไม่นับประเภทนะครับผมเพื่อนๆมันมีความคล้ายกันกับบีดบอลมากๆนะครับผมแต่ว่าต่างกันนะ เพราะว่าของบิดบอลเนี่ยเขาจะเป็น piercing นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็น เอ โอ อี นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถของเขาภายในแบบกันเลยครับเราจะมาดูความสามารถของเขากันที่เทอร์กีเพราะวันนี้ผมจะกินไก่ เค เอฟ ซี ครับมาดูกันครับผมเพื่อนๆว่าเทอร์กี วี เอส ส้วมใครจะเป็นฝ่ายชนะว่าแต่แผนที่นี้วางยังไงผมลืมแล้วสำหรับการวาง unit เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวางตรงนี้ได้ไหมเหมือนจะได้นิดนึงโอเคได้อยู่นะครับผมวางช้าก็ไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้วาง ทีนี้ตัวกัน stun วางตรงนี้ใช่ป่ะอุ้ย map เทอร์กีจำไม่ได้แล้วว่ะผมไม่ได้เล่นนานมากนะครับผมจริงๆมันก็ไม่มีให้เล่นนั่นแหละเพื่อนๆ ผู้พัฒนาเขาเพิ่งเอากลับมาช่วงนี้นะครับเราจะต้องวางดัก stun เอาไว้เออผมว่าไม่ต้องดักแล้วมั้ง หลุดมาเยอะขนาดนี้ไม่ต้องดักแล้วนะครับผมเดี๋ยววาง engineer ทีเดียวเลยอะวางมั่วๆไปก่อนนะครับผมต้องวาง engineer แล้วไม่ได้ไม่อย่างนั้นหลุดเข้าฐานแน่นะครับผมให้ engineer เป็นทับหลังก่อนก็แล้วกันอะจากนั้นวางคิวปิดแล้วก็ปรับ target เป็น last แบบนี้นะครับผมโอเคส่วนตัวที่หลุดไปเดี๋ยวเราให้ engineer เคลียร์นะทีนี้ผมก็กลับมาอัปเกรดตัวฟาร์มเงินเดี๋ยวขอผมอัปเกรดตัวฟาร์มเงินอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเรียกเขาออกมาใช้งานให้ดูกันนะสำหรับ Toilet Man ครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นกันไหมนะครับผมเวลาเราเล่นแบบนี้เนี่ยรู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับผมคิดถึงในยุคแรกๆอ่ะยุคที่ map เนี้ยอัปเดตเข้ามาเป็นอีเวนต์แล้วเราใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมงหลายวันเลยนะครับกว่าจะหาวิธีผ่านด่านได้นะครับผมมันเป็นอะไรที่สนุกมากนะในยุคนั้นนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ความรู้สึกแบบนั้นคือหาไม่น่าจะได้อีกแล้วเพื่อนๆสำหรับ Toilet Tower Defense นะครับผมสำหรับ map อื่นๆผมว่ายังคงมีอยู่นะครับผมแต่ด้วยความที่ว่า unit อ่ะมัน OP เกินไปนะครับแล้วเกมมันไม่ค่อย balance อ่ะกลายเป็นว่าเราใช้ unit ตัวอะไรก็สามารถผ่านด่านได้ไม่ยากนะครับผมไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหยากมากนะครับโอเคเรามาดูความสามารถของ Toilet Man กันนะครับผมจะวางเขาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันโอ้โหไม่น่าวางตรงนี้เลย ภูเขาบัง character หมดเอาใหม่ ผมจะขยับมาวางไว้บริเวณตรงจุดนี้จะได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับเพื่อนๆอ่านี่โอเคและนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีสุดเท่เป็นการเตะชักโครกนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยดูดิ เขาคลิกชักโครกจริงๆ <laughs> Rider Kick แบบนี้เลยนะครับผมเตะชักโครกไปใส่ toilet นะครับโอ้โหแล้วรู้สึกว่าเวลาเขาลงเท้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช่ในส่วนนี้น่าจะเป็น passive ของเขานะครับผมจังหวะที่เขาลงเท้าเนี่ยมันเป็นความสามารถแบบ splash นะครับผมก็คือระเบิดตุ้มนะครับเพื่อนๆโอเคลองมาดูตอนอัปเกรดกันบ้างนะครับใช้เงินในการอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง ห้าพันนะครับอัปเกรดไปเลเวลสองมา character เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมี status เพิ่มมากขึ้นนะครับผมคิดว่า character น่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอัพ max แล้วก็น่าจะโอเคเหมือนเดิมนะครับเฮ้ยลืมสังเกตอีกหนึ่งอย่างเขาไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun นะคือเจอฮิตเดียวหลับเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องลองอัพ max ดูก่อนเผื่อเขาจะมีนะครับผมเอาเมื่อกี้เจออะไรหลับคู่เลย <laughs> ดูไม่ทันต้นไม้บังนะครับโอเค อัปเกรดจากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับอัปเกรดเป็นเลเวลสามมาครับและจากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงินในการอัปเกรด สองหมื่นแปดพัน ครับฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อัปเกรดเป็นเลเวลสี่มาและเขาจะ max อยู่ที่เลเวลสี่นะครับผมเส้นรัศมีการโจมตี หกสิบ ถ้าเล่นในแผนที่อีเวนต์เทอร์กีทาวเนี่ยโอ้โหครอบคลุมครับบอกเลยตัวเดียววางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับผมตรง cursor เมาส์เนี่ยอยู่นะครับครอบคลุมมาถึงตรงนี้เลยอะขยับมาตรงนี้อีกสักนิดเพื่อให้เพื่อนๆดูความสามารถแบบใกล้ชิดกันครับผมจังหวะที่เขาลงเท้าเพื่อนๆอาจจะเห็นได้ไม่ชัดนะครับผมขาย Engineer ทิ้งเฮ้ยขายตัวนี้ทิ้งก่อนอะขายคิวปิดทิ้งนะครับผมแล้วคอยสังเกตดูนะผมว่า Engineer ขายทิ้งเลยก็ได้ โอเคทีนี้อัปเกรดไปนะครับผมเพื่อนๆคอยดูเวลาเขาลงเท้าเนี่ยถ้าอยู่ในเส้นด้านนอกตรงนี้เวลาเขากระทืบเท้าเนี่ยมันจะไม่โดนนะครับผมต้องอยู่เส้นในรัศมีการโจมตีภายในนะเห็นไหมเมื่อกี้นี้ toilet หายหมดเลยนะครับผมโอ้โหแรงมากอะเพื่อนๆมันเป็นเหมือนกับการ splash นะครับผมแต่ว่าผู้พัฒนาเขาระบุมาว่าเป็น เอ โอ อี ไม่ใช่นะหรือว่าเป็น เอ โอ อี แบบใหม่นะครับผมใช้ไรกว่าเดิมแต่ผมดูยังไงมันก็ splash อะเพื่อนๆแทบจะไม่ต่างจาก splash เลยนะครับผมแต่แค่ splash เนี่ยมันติดทุกดอกแค่นั้นเองอันนี้มันไม่ได้ติดทุกดอกไง ถ้า เอ โอ อี ที่แท้ true มันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับผมนี่วางไปปั๊บอันนี้คือ เอ โอ อี ของแท้นะครับผมตัวที่อยู่ในเส้นรัศมีการโจมตีคือโดน damage เอ โอ อี หมดนะครับแบบต่อเนื่องนะครับผมอันนี้คือ เอ โอ อี แต่อันนี้น่าจะเป็น เอ โอ อี แบบใหม่ ผมว่าแบบเก่าดีกว่านะครับผม เอ โอ อี แบบ เอ โอ อี ไปเลยอะนะครับเพื่อนๆ หรือไม่จะ splash ก็คือ splash ไปเลยให้มันติดทุกดอกนะครับผม ผมว่าแบบนั้นอ่ะดีกว่านะ แต่ถามว่า damage แสนสองในส่วนของ status เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการโจมตีประเภทไหนมันก็เอาอยู่อยู่แล้วนะครับผมแสนสองไม่มีบอสตัวไหนรอดครับ ตัวหลังๆที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยในช่วง สี่ห้า เดือนถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ status unit ค่อนข้าง OP แล้วผมรู้สึกว่าผู้พัฒนาเขาจะเอ็นเอียงไปในทางของ Endless ซะมากกว่า เอาใจผู้เล่นใน Endless อะว่าง่ายๆนะครับผมเราสามารถใช้ตัวใหม่ๆเนี่ยไต่ Endless ไปได้ไกลมากนะครับแต่ถ้ามาลงในโหมดอีเวนต์ในโหมด Nightmare อะไรแบบเนี้ยผมว่าตัวเก่าๆจริงๆมันก็ผ่านได้นะครับผมไม่ต้องความสามารถไม่ต้อง status OP แบบแสนสองเนี่ยมันก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับแบบที่เราเห็นน่ะแต่เพื่อความบันเทิงละเลงใจของ damage แล้วนั้นแสนสองยังไงมันก็ต้องดีกว่าหมื่นสองอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูแอนิเมชันเวลาที่เขากระทืบเท้านะครับผมเมื่อกี้ยังไม่ได้ให้ดูเลยเห็นไหมเนี่ยเวลาเขาลงเท้ามันจะเป็นแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับผมส่วนอันนี้คือการโจมตีปกติก็จะเป็นการคลิกชักโครกใส่ toilet นะครับผมการเตะชักโครกใส่แบบนี้นะครับจังหวะกระทืบมาปึ้ง โอเคเอ้ยจังหวะกระทืบเขานับยังไงอ่ะ เขานับตาม toilet เหรอ หรือว่าถ้าอยู่ในรัศมีการโจมตีเนี่ยมันไม่ได้ทำเลยนะมันจะต้องมีจังหวะด้วยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอเขากระทืบเท้าใหม่แล้วเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะ ว่ากี่ครั้งเขานับเป็นฮิตหรือเปล่าอันนี้ผมเดานะทุกคนครับเจอตันหลับครับผม Toxic Mutant Toilet โอเคตื่นมาแล้วเหยียบโอเคทีนี้ทำ damage ไป หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ดโอเคเจ็ดครั้งหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดเหยียบแปดเอาไม่ใช่ละเก้า เขานับยังไง <laughs> อันนี้ไม่รู้แล้วแหละไม่รู้ว่า random หรือว่าอะไรยังไงนะครับผมเพื่อนๆเราต้องไปดูกันเอาเองนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยคือมันจังหวะลงเท้าไม่ตรงกันเลยนะครับเพื่อนๆเขาไม่ได้นับเป็นฮิตแน่นอนครับ wave ที่ห้าสิบครับผมผมจำไม่ได้แล้วว่าในเทอร์กีทาวมีกี่ wave เพื่อนๆห้าสิบไหมห้าสิบหรือว่าหกสิบนะครับผม เดี๋ยวรอดูถ้าบอสไก่ออกมาก็คือห้าสิบแต่ถ้าไม่มีบอสไก่ก็คือหกสิบนะครับผมบอสไก่น่าจะ เอช พี สิบล้านมั้งสิบล้านกว่าๆถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่ายี่สิบล้านเนี่ยมันจะเป็นของกระต่ายแล้วนะครับผมถัดจากนี้อันนี้ใช่บอสไก่ปะ เฮ้ยผมเปิดเอาไว้ปะเนี่ยเอ้า ผมก็ไม่ได้เปิดอ๋อลืมไปสมัยก่อนมันไม่มีนะครับผมแล้ว เอช พี สี่ล้าน สี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแสดงว่าสิบล้านนี่ผมจำผิด บอสไก่ยังไม่ได้ยิงเลเซอร์เลยโอ้โหเพื่อนๆยุคก่อนคือ เอช พี บอสสี่ล้านนี่ถึกแบบมากๆนะครับผม ถึกแบบสุดๆอ่ะแล้วเราวางตำแหน่ง unit ในแผนที่นี้ก็คือวางยากมากเพราะว่าเส้นรัศมีการโจมตีมันไม่ได้กว้างแบบนี้นะครับผมถ้าตัวไหนเส้นรัศมีการโจมตี สี่สิบ นี่ถือว่าแคบมากนะ unit ยุคปัจจุบันถ้าเทียบกับยุคเมื่อก่อนนี้ สี่สิบ นี่กว้างแล้วนะครับผมโอเคคลิปวิดีโอนี้ครับก่อนจะจากกันไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างสำหรับ Toilet Man อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับแต่ถ้าเรามีตัวเก่าๆที่ damage แสนสองอยู่แล้วผมว่าตัวนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับผมมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ Toilet Man นะครับผมคลิปนี้ก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ